สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ อยู่กับคอกงัวพ่อวานคือเก่าครับ มื้อนี้มีมาฝากสี่ชุดครับ แม่สาวสามตัว แม่ลูกหนึ่งโคมครับ มาเบิ่งแม่สาวตัวแรกกันก่อนครับ สาวน้อยครับ ลูก KF68 เมื่อทั้งสองตัวครับ งัวเป็นคอกเดียวกันเด้อนี่ครับ มาแต่คอกเดียวกันครับ สองตัวนี่ครับ ลูก KF68 มาเบิ่งตัวแรกกันก่อนครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ สาวใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับ ไว้จักเดือนพ่อวาน ประมาณ
9 เดือน 10 เดือน
ประมาณนี่เนาะครับเนาะ 8-9 เดือนนี่แหละครับ นี่ สาวใหญ่ครับ สาวใหญ่แน่เด้นี่ ลูก KF68 เชื่องดี ฮู้ดี มักให้ลูบให้เกาครับ พ่อวานเปิดไว้ครับ
12,500
12,500 เด้อ ตัวนี้ครับ น่าเลี้ยงครับ งัวน่าเลี้ยง ฮู้ดีครับ มักให้ลูบให้เกาครับ ฮู้ดีพุ้นนะ ลำยาวเอียดเลียดเลยพุ้นนะ ลูก KF68 เชื่องเชื่องครับ เชื่องเชื่อง เบิ่งครับ เชื่องเชื่องเลยนี่ เบิ่งครับ นี่ จับได้บายได้ครับ 12,500 เล็บงามอยู่เด้อครับ เล็บงามอยู่ เล็บงาม นมกะสี่เต้าครับ 7-8 เดือนครับ ประมาณนี้พุ้นนะ หนาดีครับ หนาดี เชิดดีครับ ลูก KF68 ครับ สนใจโทรหาพ่อวาน ตัวนี้มีแนวแถมบ่พ่อวานมื้อนี้ แถมเสื้อหนึ่งตัวเนาะ ตัวเดียวพอ ในยาหมดแล้วแม่นบ่ <laughs> ในยาหมดแล้วเด้อพี่น้อง แถมแต่เสื้อตัวหนึ่งพอ นี่ 12,500 นี่คืองัวตัวแรกครับ ลูก KF68 เอาไปเบิ่งตัวที่สองกันเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ฮ้อนแดด เอามาเบิ่งตัวที่สองครับ ลูก KF68 คือกันครับ งัวมาแต่คอกเดียวกันครับ นี่ตัวน้อยลงมานี่ครับ 7-8 เดือนครับ พ่อวานว่าครับ นี่ครับตัวนี้เด้อ ตัวนี้ราคาเท่าใดพ่อวาน
10,500
10,500 เด้อพี่น้อง นี่ นี่ 10,500 นี่ นี่ครับนี่ 10,500 ฮู้คือกันครับ ฮู้คือกัน งัวคอกเดียวกัน ยกชุดเลยก็ได้เด้อพี่น้อง สนใจโทรมาได้ 10,500 เด้อนี่ นี่ 10,500 งัว 7-8 เดือน พ่อวานว่านี่ 7-8 เดือนนี่ นี่ แพ็คคู่เลยก็ได้พี่น้อง สนใจโทรมา งัวคอกเดียวกัน พี่น้องกันเด้องัวคอกนี่
หลานกับ
ลูก KF68 คือกัน 10,500 ครับ งัวตัวที่สอง
กับหน้ากัน
นี่ 10,500 เล็บงามครับเล็บงามนมสีเต่าอยู่ สายบองสายพัฒนาครับเก็บเขาคอกเขาลักไว้ แข้งขากะใหญ่ดีอยู่ครับ นี่หูก็พอดีพอดี ลูก KF68 ทั้งสองตัว 10,500 ตัวที่สองนี่ 10,500 เบิ้งบั้นท้ายครับ บั้นท้ายครับ พุ่นนะ กกหางครับ หางงามเมื่อทั้งสองตัวครับกกหางเพจดำเบิดทั้งสองตัว ถือกันดีครับ นี่เอาไปเลี้ยงใส่กันเด้อพี่น้อง 10,500 ตัวที่สอง เดี๋ยวไปเบิ้ง แม่ลูก เอาแม่ลูกคันครับวันนี้ครับไปเบิ้งแม่ลูกพี่น้อง เอามาเบิ้งแม่ลูกครับพี่น้องครับแม่ลูกครับลูก KF31 ได้ครับตัวนี้ครับ งัวลูกสองตัวแม่สูงเกือบ140โอ้ยหูคักหูแน่ครับโคมนี่ครับใส่ใหญ่ๆเลยครับ แม่ใส่ใหญ่ๆนั่นหนา แม่เป็นงัวหัวลูก <laughs> ลูกก็บ่อยากมาไปแย่พ่อว่านอยู่บัดนี้โอ้ย ล็อกคอมาเลยพ่อว่านล็อกคอมาเลยพุ่นน่ะปั๊มกันอยู่กับพ่อว่านก็แม่นหูงัวตัวนี้โอ้ยหน้าตาหึกขนาด ลูก KF31 ครับตัวนี้ครับ พุ่นลูก 7-8 เดือน บ่แม่นสิพอ10แล้วพุ่น
สิอายกล่องให้หยังไป
พุ่นน่ะ พ่อว่านเปิดไว้ครับ
33,000
33,000 ตัวนี้มีโปรโมชั่นเด้อพี่น้องพ่อว่านแถมเสือแล้วก็ในหญ้าบ่พ่อว่าน
โลนึง
ในหญ้ากินนี่โลนึงครับ พี่ ตัวนี้ได้เสียตัวหนึ่งกับหญ้ากินนี่โลหนึ่งครับพี่น้องครับ 33,000 ลูกสาว KF31 แบบหนาครับ ประมาณ8 เดือน 9 เดือนครับตัวนี้แม่สมแล้วได้เดือนหนึ่งครับ ทับแล้วได้เดือนหนึ่งเด้อ สูงเกือบ140ครับแม่ครับอ่างใหญ่ๆครับให้ลูกดีแห้ง ออกมานี่นะทุกตัวครับลูกเพิ่นครับให้ลูกหนาทุกตัวครับ ก็แม่นหูครับโคมนี่ครับแข้งขาใหญ่ครับคุณนะบุ้งเบิ้งครับแข้งขา ลูก KF31 ครับ เล็บงามครับเล็บงามอยู่แม่กระนมซีเต้าคุณ
โอ้
ง่วงหูขนาด หูแห้งครับ โอ้ยมักลูกสาวเพิ่นแห้งครับเอาไปพัฒนาเด้อลูกสาวเพิ่นครับ เฮ็ดแม่บอกเด้อ ลูกสาวเฮ็ดแม่บอกเด้อพี่น้องพุ่นนะถ่ายตุนๆเลย
ถ่ายไปในข้างถ่าย
บ้านถ่ายอ้วนๆตุตะตุตะ มันอายกล้องครับ
ไอ้กล่องโง่น
ไม่อยากเข้ากล้อง อยากอยู่น้ำพ่อว่านโดนบ่ไม่อยากเข้ากล้อง
ย่านได้ไป
33,000 ครับ ในยา1 โลเสีย1โต พุ่นนะ FC พ่อว่านอยู่ไสครับเห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรเด้อโทรหาพ่อว่านเด้อ ว่าเป็นตะเลี่ยง 33,000 ส่งฟรีไปเลย200 โล นี่ พิกัดบ้านหนองแสงอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่เบิ่งบั้นท้าย ท้ายแม่ครับ ท้ายแม่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งท้ายลูก โอ้ยลูก ว่ามันหมักกะโตน พุ่นน่ะ โอ้ย หนาแห้งครับ ลูก KF31 หนาแห้งอีหลี เบิ่งบั้นท้าย พุ่นน่ะเบิ่งกกหางครับ หางเป็นลันเป็นลันเลยพุ่นน่ะโอ้ย สุดยอดอีหลีครับ สุดยอดอีหลีโคมนี่ 33,000อ้าวสนใจโทรด่วนครับงัวเป็นตะเลี่ยงครับตัวนี้ครับ โอ้หนาแห้งครับลูกหน้าตาฮึกๆนี่ เอาไปใส่เมาเขานี่สุดยอดเลยครับพุ่นน่ะ
เนี่ยบ่ตึง
สุดยอดเด้นี่
มักแง่คน
สุดยอดเด้นี่พี่ 33,000พี่น้องแม่ลูกโคมนี่เดี๋ยวไปเบิ้ง สุดท้ายสาวใหญ่ครับ เอามาเบิ้งสาวใหญ่ครับสาวใหญ่ครับ สาวใหญ่นี่สมแล้วบ่พ่อวาน หรือขึ้นแล้ว
ขึ้นครับ
ขึ้นแล้วบ่ทันได้สม
ขึ้นแล้วบ่ทันสม
สาวใหญ่ครับพี่น้องครับรอบนี้เอาไปสมเอาเด้อ งูดีเชื่องดีครับ งัวสิประมาณ2 ปีแล้วครับนี่ พี่ รุ่นเอาไปผสมได้เลยครับ เพราะว่านเปิดไว้ครับ
16,500
16,500ตัวนี้หนาเด้อครับ หนาสูงเกือบ140
แถมได้หญ้าโลหนึ่งตัว
แถมในยาโลหนึ่งแล้วก็เสียตัวหนึ่งครับยากินนี่1 โลเด้อตัวนี้ครับ นี่หน้าตา หูพอดีพอดีเขากับบ่มีครับเขาบ่ได้เฮ็ด บ่มีเขาธรรมชาติเลยนี่ เขาบ่มีครับนี่ จมูกสีดำบ่สีบ่แวงครับ 16,500ได้เสีย1 โตแล้วก็ในยาอีก1 โลยากินนี่1 โลครับ เล็บงามครับเล็บงามนมสีเต่าอยู่ สาวพร้อมผสมสาวใหญ่ครับสาวใหญ่ พร้อมผสมเด้อเอาไปนี่สมได้เลยครับพี่ หน้าตาครับ หนังหนาครับค่อนข้างหนังหนาลำตัวยาวดี พูดนะ หูครับหูอยู่ หูอยู่ครับเมื่อแค่จับได้ใบได้ 16,500แข้งขากะใหญ่ดีครับ พี่ เบิ่งครับลำตัวลำชิง นี่หน้าตาครับ ไปไปไหนไล่ไปมันก็บ่ไปเด้มันหู
นั่งลูกนั่ง
พูด เบิ่งช่วงท้ายครับ เบิ่งท้ายครับ เบิ่งท้ายเบิ่งท้ายเพชรดำดี กกหางไง เอาไปกินยาครับพี่น้องครับ16,500นาเลี้ยง เลี้ยงไปอีกเดี๋ยวก็ได้ผสมแล้วตัวนี้ เพราะว่ามันขึ้นมาแล้วรอบหนึ่ง เจ้าของเพิ่นบ่ทันได้สม
บ่โซ่ บ่โซ่บ่ตัว
นี่ สาวใหญ่ 16,500
เอากันนะ
ตัวนี้อัน
มันสิบ่ขึ้นค่ำสุด
ติดจองแล้วครับ ตัวนี้ติดจองแล้วเด้อ ตัวสุดท้ายติดจองแล้วรอส่ง นี่ตัวนี้ติดจองแล้วครับรอส่งครับ
รอส่ง ลูกที่31นี่ไปไว
รอส่งวันที่24ส่งพยัคฆ์ครับตัวนี้ครับ นัดส่งวันที่24ครับ ส่งพยัคฆ์เด้อนี่ ลูก KF31 นั่นนานี่ติดจองแล้วลงบ่พอข้าวติดจองเลยตัวนี้ครับ คนโทรหลายครับตัวนี้คนโทรหลาย มักงวดตัวเดียวกัน นี่
เอออยู่
เท่ อ้วนดีนะดีครับติดจองแล้วครับตัวนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชกับพ่อวานขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม